สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากว่าเรามีข้อมูลแบบนี้ เราต้องการนำค่า cat ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปบวกเพิ่มทีละสองนะครับ ผลลัพธ์ต้องการเป็น cat ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับ คีย์ตรงนี้เป็น cat ศูนย์ศูนย์สาม จากนั้นครอบข้อมูลตรงนี้ ตรงหัวมุมล่างตรงนี้ ลากลงไปนะครับ ดึงลงไปนะ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องการเขียนสูตรนะครับ หรือว่าใช้ฟังก์ชันไปช่วยนะ ตรงนี้เราทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ขอย้ายไปไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เราใช้ฟังก์ชัน right ไปตัดจากค่าด้านบนเนี่ย เอามา สาม ตัวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ก่อน บวกด้วยเลข สอง กด enter มันจะกลายเป็นเลข สาม จากนั้นใช้ฟังก์ชัน text ไปช่วยนะครับ text ตรงนี้ทำให้มันเป็นตรงนี้ สาม ตัวก่อนนะ จากนั้นใช้ cat ไปวางข้างหน้า เชื่อมก็คือใช้ and ไปเชื่อมนะครับ แล้วก็ copy ลงไป เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเหมือนกัน สูตรที่ได้ตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ